จะมานำเสนอในส่วนของบุฟเฟ่นะครับ ที่จะนำเสนอนะครับจะมีฟังก์ชันการจัดเซตเมนูนะครับ แล้วก็การเปิดโต๊ะครับ แล้วก็การสั่งอาหารของลูกค้าครับ จะมาดูในส่วนของ การจัดเซตเมนูก่อนนะครับ ตามที่เซตไว้เนี่ยครับจะมีอยู่ 3 เซตนะครับ จะเป็น 699 899 แล้วก็ 999 ครับ จะเริ่มด้วยการจัดหมวดหมู่เมนูนะครับ ตัวหมวดหมู่เมนูเนี่ยครับ มันจะเป็นหมวดหมู่ที่สำหรับเอาไว้เก็บเมนูอีกทีนะครับ สามารถที่จะเพิ่มหมวดหมู่ได้ครับ โดยการเราจะต้องเลือกครัวก่อนครับ ตัวครัวเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเลือกครัวจากนั้นก็เพิ่มชื่อหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบมันจะบันทึกไว้นะครับ จากนั้นก็เป็นการจัดการเมนูครับ ในส่วนนี้จะมีเมนูที่ทดลองเพิ่มเอาไว้แล้วครับ การเพิ่มเมนูนะครับ อย่างแรกเราต้องมาเลือกหมวดหมู่ก่อนครับว่าเมนูตัวนี้เราอยากให้อยู่ในหมวดหมู่ไหนครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำเข้าภาพนะครับ ถ้าเกิดมีภาพก็สามารถใส่ภาพได้ครับ ชื่อเมนูครับ ต้นทุนครับ ราคา แล้วก็สต็อกครับ จากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มเข้าไปครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ในตัวของเมนูครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสร้างเซตใหม่เพิ่มขึ้นได้ครับ ก็จะเป็นชื่อเซต ราคานะครับ แล้วก็กำหนดเวลาของเซตนะครับว่าต้องการให้ เซตนี้สามารถที่จะสั่งอาหารได้กี่นาที กี่ชั่วโมงประมาณนั้นครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้ครับ เมื่อเราสร้างเซตแล้วครับ มันก็จะเข้ามายังหน้าของ detail ของเซตเมนูครับ จะเห็นได้ว่ามี 3 บล็อกนะครับ บล็อกซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นรายละเอียด ข้อมูลของเซตนะครับ ก็จะมีชื่อเซตราคาที่เราได้ตั้งไว้ครับ บล็อกตรงกลางเนี่ยจะเป็นเมนูที่เราเพิ่มเข้ามาในเซตแล้วครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นรูปลบสีแดงเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราวิธีการเพิ่มนะครับ ส่วนของด้านขวาเนี่ยครับจะเป็นเมนูทั้งหมดครับ เมนูทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเมนูที่เรายังไม่ได้เพิ่มเข้ามาในเซตครับ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยคือเพิ่มเข้ามาในเซตแล้วครับ วิธีการเพิ่มเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราอยากจะนำเข้าเข้ามาให้มันอยู่ในเซตก็เรากด ที่เมนูที่เป็นรูปบวกตรงนี้ได้เลยครับ พอกดแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในเซตเราแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเรากดในส่วนที่เพิ่มแล้วตรงนี้มันก็จะออกไปครับ เราสามารถที่จะ เพิ่มเข้านำออกได้ครับ ในส่วนนี้นะครับที่เซตไว้จะมีเมนู แค่นี้ครับ อย่างแรกก็เป็นขนมชั้นนะครับ เนื้อผัดพริกชี้ฟ้าครับ เนื้อผัดพริกหวานครับ ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ เป็นโซจูครับ แล้วก็เป็นสันคอหมูครับ ส่วนนี้จะเป็น เซตของ 699 นะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของเซตกลางครับ 899 ตามที่เซตไว้นะครับ จะมี เมนูนะครับจำนวนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ จะเห็นได้ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ผัดน้ำมันหอยนะครับ น้ำกระเจี๊ยบครับ ในส่วนเนื้อสไลด์ก็มีริบอายเพิ่มเข้ามาครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นเซต 999 บาทนะครับ จะเห็นได้ว่าเซต 999 เนี่ยครับ มันจะมีทุกอย่างเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่ ใหญ่สุด แพงสุดในที่เซตไว้ครับ ก็เลย นำเข้ามาหมดเลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของเมนูทั้งหมดเนี่ย จะไม่มีเมนูที่เหลืออยู่ครับ โอเคครับ การเซตเมนูก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ไปเป็นการเปิดโต๊ะครับ เข้ามาที่เมนูบุฟเฟ่ครับ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีให้เลือกโซนครับ โซนเนี่ยเราเซตไว้ ตอนนี้ผมเซตไว้ 4 โซนครับ จะมีโซน A โซน B โซน C โซน D ครับ จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่โซนครับ ในโซนเนี่ยก็จะมีโต๊ะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ในโซน A เนี่ยครับ ในโซน A เนี่ย มีทั้งหมด 5 โต๊ะครับ รายละเอียดในโซนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นชื่อโต๊ะครับ หรือว่าหมายเลขโต๊ะครับ สถานะสีเขียวคือว่างนะครับ แล้วก็รูปเก้าอี้ครับ มันจะบอกว่า โต๊ะเนี่ย รองรับลูกค้าเนี่ยจำนวนกี่ที่นั่งครับ เนี่ยครับ ตาม 3 ที่นั่ง 4 ที่นั่ง 10 ที่นั่งครับ ตามขนาดของโต๊ะอะครับ โอเคครับ จากนั้นผมจะมาเปิดโต๊ะให้ดูนะครับ เปิดโต๊ะ 1 ครับ จำนวน 2 คนนะครับ จากนั้นก็เราเลือกเป็นเซตครับ ว่าต้องการที่จะ เอาเซตบุฟเฟ่เซตไหนนะครับ ผมเลือกเป็นเซต699 ครับ เซตเล็กสุด เมื่อเราเลือกเซตแล้วเนี่ย เราก็ทำการกดตกลงได้เลยครับ เมื่อกดตกลงแล้วเนี่ย มันจะเข้ามายังหน้า เป็นสำหรับการปริ้น QR code นะครับ เดี๋ยวจะมี QR code ขึ้นมาครับ
ช่องแยก ดูแล้ว
เน็ตช้าครับ
ยังไม่แก่แล้วใช่ไหม
คือ QR code ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตเร็วอะครับ มันจะขึ้นมาทันทีเลยครับ แต่ว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตมันจะช้าอยู่สักหน่อยครับ โอเค นะครับ ถ้าสมมติเรากดกลับมาเนี่ยครับ มันจะสถานะโต๊ะเนี่ยคือจะเปลี่ยนครับ คือเราได้ทำการเปิดโต๊ะแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการนับเวลาถอยหลังนะครับ ตามเวลาเซต ที่กำหนดไว้ครับ อันนี้ก็จะระบุว่า ตอนแรกเนี่ย เก้าอี้รองรับเป็น 3 ที่นั่ง แต่ว่าลูกค้ามาแค่ 2 คนนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นแค่ 2 ครับ นะครับ ถ้าเกิดกดเข้ามา ตอนนี้ QR code แสดงแล้วครับ หน้านี้ครับ เราจะเป็นหน้าที่ ทางร้านเนี่ย พิมพ์ print slip ตัว QR code ตัวนี้ครับ ให้กับลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยครับจะ ไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็สั่งอาหารโดยการเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับสแกนที่ QR code ตัวนี้เพื่อทำการสั่งอาหารครับ เมื่อเราสแกนนะครับ เราก็จะได้หน้าเป็นหน้านี้ครับ หน้านี้เป็นหน้า สำหรับการสั่งอาหารของลูกค้านะครับ ตามที่ ได้ทำการสแกน QR code ตัวนี้ครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ครับ ก็จะระบุว่าตัวนี้เป็นโต๊ะ เป็นชื่อโต๊ะนะครับ เป็นหมายเลขโต๊ะนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาก็จะเป็นเมนูต่างๆครับ เรียงตามหมวดหมู่ครับ นะครับ หมวดหมู่ขนม หมวดหมู่อาหารจานเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นเมนู à la carte ที่มีราคานะครับ มันก็จะแสดงราคาด้วยครับ ถ้าเกิดเป็นเมนูที่อยู่ในเซตอยู่แล้วก็จะไม่มีราคาสามารถสั่งได้เลยครับ ผมจะลองทำการสั่งให้ดูนะครับ จะลองเป็นขนมชั้นนะครับ เมื่อกดมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกจำนวนได้ครับว่าเราต้องการ สั่ง จำนวนเท่าไหร่ สมมติสั่งไปสัก3ครับ เมื่อสั่งเสร็จแล้วเมื่อเพิ่มจำนวนเสร็จแล้วเราก็ทำการเพิ่มลงตะกร้าครับ เมื่อเราเพิ่มลงตะกร้าเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี บล็อกปุ่มตรงนี้ขึ้นมาครับว่าดูของในตะกร้า1รายการ ก็คือเราเพิ่มของเข้าไปในตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้1รายการครับ ผมจะสั่งเพิ่มครับ เป็นสันคอหมู 5 รายการนะครับ กดเพิ่มลงตะกร้าครับ ตอนนี้ในตะกร้าก็มี 2 รายการนะครับ เป็นน้ำกระเจี๊ยบ 2 ครับ เป็นโซจูครับ เป็น 1 รายการนะครับ ผมจะสั่งแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้น ตอนนี้เรายังไม่ได้สั่งนะครับ แค่เพิ่มลงไปในตะกร้าเฉยๆครับ เมื่อเราจะสั่งเนี่ยเราก็กดดูของในตะกร้าครับ มันจะขึ้นมา4รายการครับ เราก็มาทวนนะครับ ทวนเมนูอีกทีนะครับว่าเราสั่งอะไร เราจะสั่งอะไรบ้าง สามารถเพิ่มลบตรงนี้ได้ครับ เมื่อ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกดส่งครับ ส่ง4รายการนะครับ โอเค เมื่อส่งเสร็จแล้วนะครับ มุมบนขวามือนะครับ จะมี alert สถานะสีแดงแจ้งเตือนนะครับว่า ของมันเรายังมีเรามีของที่สั่งไปครับ เรายังไม่ได้ของนะครับ ก็กดดูสถานะได้ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นของที่เราสั่งไปนะครับ สถานะตอนนี้ก็เป็นกำลังรออยู่ครับ โอเค จากนั้นเราก็กลับมาที่ ห้องครัวครับ ครับ ในห้องครัวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า จะมีรายการนะครับที่เราสั่งนะครับ นะครับ อันนี้ ผมสั่งไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ผมเปิดโต๊ะแล้วยังไม่ได้รับออเดอร์ครับ แต่ว่า ออเดอร์ที่สั่งเมื่อกี้ก็จะอยู่ด้านล่างครับ เพราะว่ามันจะเรียงตามคิวครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด ออเดอร์ก่อนหน้าไปให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดเรากดรับออเดอร์ครับ สถานะของ เมนูนะครับ มันจะขึ้นเปลี่ยนสถานะเป็นกำลังปรุงครับ ถ้าเกิดอันไหนที่ยังไม่ได้รับก็เป็นกำลังรอนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่สั่งมาเมื่อกี้นะครับ ของโต๊ะที่1นะครับ คิว 29 และ 30 นะครับ ยังไม่ได้รับออเดอร์นะครับ จำนวนนะครับ 3 ชิ้นและ 5 ชิ้นนะครับ รายการนี้ครับ ครับ กดรับออเดอร์เลยครับ โอเค เมื่อเรากดรับออเดอร์นะครับ มันจะขึ้นสถานะกำลังปรุงนะครับ เราก็กลับมาดูที่ หน้าระบบของลูกค้านะครับ จะสังเกตได้ว่าออเดอร์ตรงนี้ครับ มันจะเปลี่ยนด้วยครับ จะเปลี่ยนเป็นกำลังปรุงนะครับ ที่ได้รับออเดอร์ไปแล้ว ส่วนตรงนี้ครับ มันจะเป็นในส่วนของบาร์น้ำครับ เพราะเซตหมวดหมู่ให้มันไปเข้านี่ครัวน้ำครับ ตรงนี้จะเป็น ห้องครัว แล้วก็บาร์น้ำจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่า มี รายการที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็กดรับออเดอร์เลยครับ เข้ามาเช็คในระบบของลูกค้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นกำลังปรุงหมดแล้วครับ ก็กำลังรอ ทยอยเสิร์ฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเสิร์ฟก็เข้ามาแล้วก็กดเสิร์ฟได้เลยครับ ส่วนในตัวนี้ก็จะหายไปทีละรายการนะครับ กดเสิร์ฟหมดแล้วครับ รายการมันจะไปอยู่ที่เสิร์ฟแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมาอยู่ที่ในสถานะเสิร์ฟแล้วตรงนี้ครับ ไปเสิร์ฟของบาร์น้ำนะครับ เช่นกันครับ จะมาอยู่ในส่วนแท็บของเสิร์ฟแล้วนะครับ จากนั้นก็กลับไปดูในส่วนของระบบของลูกค้านะครับ จะสังเกตได้ว่า จะไม่มีตัวสถานะจุดสีแดงแล้วครับ เพราะว่าได้รับสินค้าครบแล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ โอเค สิ่งที่เราสั่งไปนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการเสิร์ฟแล้วทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆนะครับ สั่งได้ตลอดนะครับ โอเค ต่อไปผมจะเปิดอีก1โต๊ะนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เป็นโต๊ะที่1นะครับ ต่อไปเป็นโต๊ะที่5นะครับ จะเห็นได้ว่าแนะนำ6ที่นั่งนะครับ ผมใส่ไป6ครับ จากนั้นก็เลือก เซตบุฟเฟ่ครับ เป็น 999 นะครับ จากนั้นกดตกลงเลยครับ เหมือนเดิมครับ จะมี QR code ออกมา แล้วก็ พิมพ์ตัวนี้ครับ ให้ลูกค้าได้เลยครับ โอเค เมื่อลูกค้าทำการแสดงนะครับ ก็ เราสามารถกดตัวนี้ครับ ไปเข้าไปดูที่หน้าสั่งของลูกค้าได้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมี ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะที่1นะครับ อันแรกของเราเมื่อกี้ อันนี้เป็นโต๊ะใหม่ครับ โต๊ะที่เปิดเมื่อกี้จะเป็นโต๊ะที่5นะครับ เมื่อย้อนกลับมาดูก็สถานะโต๊ะก็เปลี่ยนเป็นตามที่เราเปิดโต๊ะใหม่เมื่อกี้ครับ ตอนนี้ลูกค้าจะอยู่ในโต๊ะที่1และโต๊ะที่5 คือสถานะยังไม่ว่างครับ ก็คือมีลูกค้าอยู่นั่นเองครับ โอเค ผมจะสั่ง โต๊ะที่5 สั่งเหมือนเดิมนะครับ โอเค สั่ง 3 รายการนะครับ กดเข้าดูตะกร้าเช็ครายการแล้วก็กดสั่งได้เลยครับ เหมือนเดิมครับ เข้ามาเช็คในสถานะออเดอร์ตรงนี้นะครับ สถานะกำลังรออยู่ครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ห้องครัวครับ กดรับออเดอร์ครับ สถานะก็จะเปลี่ยนนะครับ โอเค สมมุติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ กดเสิร์ฟได้เลยครับ เข้ามาดูสถานะนะครับ ก็เป็นเสิร์ฟแล้วทั้งหมดครับ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของการชำระเงินนะครับ การชำระเงินมี 2 ประเภทนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ การชำระเงินอยู่ตรงไหนจะอยู่ในส่วนของดูสถานะออเดอร์ครับ อยู่ด้านล่างนะครับ จะมี 2 ประเภทครับ ก็คือการชำระด้วย QR code นะครับ และการเรียกเช็คบิล เรียกเช็คบิลคือการเรียกพนักงานมาจ่ายเงินสดนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น QR code เนี่ย เราสามารถที่จะสแกน QR code จ่าย แล้วก็แนบสลิปตัวสลิปโอนเงินนะครับ เข้าไปในระบบ แล้วก็พนักงานจะสามารถอนุมัติตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติการชำระเงินได้เลยครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 โต๊ะนะครับ โต๊ะที่ 5 ผมจะชำระเงินแบบ QR code นะครับ เมื่อกดเข้าไปครับ ก็จะมีใบเรียกเก็บเงินนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่จำนวนโต๊ะนะครับ จำนวน6ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีรายการครับ เป็นชื่อเซตครับ แล้วก็คูณด้วยจำนวนคนที่นั่งนะครับ จะได้ราคาสุทธิตามนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี QR code ตัวนี้ครับ จะเป็น QR code ในการชำระเงินนะครับ วิธีการชำระเงินก็ทำการแคปหน้าจอนะครับ มือถือแคปหน้าจอ แล้วก็เอา QR code เนี่ยครับไปสแกนนะครับ ที่แอปธนาคารนะครับ เมื่อเรากดโอนเงินแล้วเนี่ยเครื่องมันจะบันทึกสลิปโอนเงินใช่ไหมครับ แล้วก็เอาสลิปตัวนั้นนะครับ เป็นหลักฐานการชำระเงินนะครับ มาแนบครับ มาแนบไฟล์ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือกลับมาที่ระบบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการแนบไฟล์นะครับ โดยการเลือกไฟล์ครับ จากนั้นก็เลือกสลิปนะครับ สลิปที่เราโอนเงินเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อแนบเสร็จก็ทำการส่งหลักฐานการชำระเงินเลยนะครับ ผมจะทำการกดนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอจะเปลี่ยนสถานะนะครับ ก็จะอันนี้เป็นหน้าของลูกค้านะครับ ก็จะเห็นว่าขึ้นว่ากำลังตรวจสอบหลักฐานการชำระเงิน ตอนนี้เราได้ส่งหลักฐานเนี่ยไปให้หน้าแคชเชียร์เรียบร้อยแล้วครับ โอเค กลับมาที่หน้าแคชเชียร์ครับ จะเห็นได้ว่ามุมล่างขวาตรงนี้ครับ จะมีรูปกระดิ่งอยู่ครับ ถ้าเกิดเป็นสถานะปกติไม่มีการแจ้งชำระเงินนะครับ ก็จะไม่มีจุดสีแดงตรงนี้ครับ ตอนนี้โต๊ะที่ 5 นะครับทำการส่งหลักฐานการชำระเงินมาแล้ว เราก็มาดูตรงนี้มันจะมีสถานะขึ้นเป็นจุดสีแดงนะครับ เราก็กดเข้าไปดูครับ โอเค ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เป็นการแจ้งเตือนผ่าน QR code นะครับ โต๊ะที่ 5 นะครับ โอเค ผมจะยังไม่กดนะครับ ไปดูที่โต๊ะที่ 1 นะครับ ผมจะชำระเงินแบบ เรียกเช็คบิลนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่เรียกเช็คบิลก็จะมีdialog ขึ้นมาว่ายืนยันการเรียกพนักงานเพื่อเช็คบิลหรือไม่ก็กดยืนยันได้เลยครับ เมื่อกดยืนยันเนี่ย หน้าก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับ ก็จะเป็นหน้า ขึ้นสถานะว่ากำลังเรียกพนักงานนะครับ กลับมาดูที่หน้าแคชเชียร์ครับ กลับมาดูที่กระดิ่งเหมือนเดิมครับ ก็จะเห็นได้ว่าสถานะ การเรียกเช็คบิลนะครับ มี 2 รายการแล้วครับ ก็คือโต๊ะที่ 5 กับโต๊ะที่ 1 นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลือกก่อนเลยครับว่าจะ รับชำระของโต๊ะไหนนะครับ สมมุติว่าผมเลือกในการชำระเงินผ่าน QR โต๊ะ QR code โต๊ะที่ 5 ก่อนนะครับ กดเข้าไปครับ จะเข้ามาสู่หน้าชำระเงินครับ ในส่วนของทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของในส่วนของใบเรียกเก็บเงินนะครับ มีข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มี R code มี QR code ในการจ่ายเงินนะครับ สามารถที่จะปริ้นตัวนี้ครับลงสลิปได้นะครับ เมื่อกี้ ลูกค้านะครับ แนบสลิปโอนเงินมานะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปสลิปขึ้นมานะครับ เราก็ทำการตรวจสอบสลิปได้นะครับ ถ้าเกิดถูกต้อง เราก็ทำการดำเนินการต่อครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้อง เราก็ทำการ สามารถลบหลักฐานการชำระเงินเนี่ยครับ ลบออกเพื่อที่จะให้ รีเซ็ตหน้าระบบของลูกค้านะครับ ให้สามารถแนบ QR code ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้แนบถูกต้องนะครับ ผมจะทดลองทำการลบหลักฐานการชำระเงินดูก่อนนะครับ ทำการกดลบหลักฐานครับ กดตกลงครับ รูปสลิปนะครับ ก็จะหายไปครับ สถานะก็จะหายไปครับ มาดูในส่วนของโต๊ะที่ 5 ที่ทำการลบสลิปไปเมื่อกี้ครับ จะกลับมายังหน้าสามารถสั่งได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็สามารถที่จะแนบสลิปการชำระเงินได้ใหม่ครับ ก็กดแนบใหม่ครับ ทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับ ก็อันนี้เราโอนไปแล้วนะครับ เราก็ มาแนบสลิปเลยนะครับ เลือกภาพนะครับ แล้วก็กดส่งหลักฐานการชำระเงินนะครับ ก็จะขึ้นหน้าเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นการกำลังตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินนะครับ กลับมายังหน้าของแคชเชียร์นะครับ มาดูที่กระดิ่ง ก็จะเห็นได้ว่าสถานะก็ขึ้นกลับมาใหม่อีกครั้งครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ โอเค ผ่านแล้ว เราส่วนมากก็ โอเค ขึ้นมาด้านบนนะครับ ช่องด้านบนนี้นะครับ เป็นการแสดงว่า ยอดชำระเนี่ย เราต้องชำระเท่าไหร่ ลูกค้าต้องชำระเท่าไหร่ ตอนนี้ฮะ ยอดเป็น 5,994 บาทนะครับ ยอดนี้คือยอดทั้งหมดที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับ ช่องถัดมาครับจะเป็นช่องรับเงินมาจากลูกค้านะครับเรารับเงินมาจากลูกค้าเท่าไหร่ เราก็กรอกไปในนี้ได้เลยครับ ตอนนี้อาจเป็นการ สลิปเป็นการโอนเงินส่วนมากจะเป็นการโอนแบบพอดีนะครับก็ ตอนนี้ก็ใส่เป็น 5,994 นะครับเงินทอน0 บาทนะครับ โอเคจากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กดชำระเงินได้เลยครับ กดยืนยันการชำระเงินกดตกลงครับ เมื่อกดตกลงแล้วเนี่ย สถานะเนี่ยครับจะเปลี่ยนเป็น ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของออเดอร์ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมายังหน้าของการตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินของโต๊ะที่5นะครับ จะเห็นได้ว่าการชำระเงินเนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเป็นชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หน้าขึ้นหน้าแบบนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นครับ กลับมายังหน้าแอดมินครับไปดูที่โต๊ะครับ โต๊ะที่5ที่ได้เปิดไว้นะครับตอนนี้ชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเป็นว่างครับก็สามารถที่จะรับ เปิดโต๊ะใหม่ได้ต่อเลยครับ โอเคต่อไปเป็นการ ชำระเงินของการเรียกเช็คบิลนะครับเมื่อการมีการเรียกเช็คบิลมาเนี่ยเรากดเข้าไปดู ครับมันจะขึ้นหน้าชำระเงินครับเราก็ทำการ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ใกล้เสร็จแล้วครับกำลังอัดอยู่เลยครับพี่ทิพย์ ผมไม่ต้องตัดอะไรใช่ไหมครับส่งไปได้เลยใช่ไหมครับ ได้ครับได้ครับ ครับ การเรียกเช็คบิลนะครับเราก็ เข้ามายังหน้าชำระเงินนะครับก็มีใบเรียกเก็บเงินนะครับเราก็ปริ้นตัวนี้ครับลงสลิป ปริ้นออกทางสลิปแล้วก็เอาสลิปไปให้ทางที่โต๊ะได้เลยครับเพื่อเรียกเก็บเงินนะครับอาจจะเป็นเงินสดหรืออะไรครับ โอเคเมื่อเราได้เงินมาแล้วนะครับตอนนี้ยอดทั้งหมดนะครับเป็น 1,518 บาทนะครับ สมมติว่าลูกค้าให้เงินเรามา 2,000 นะครับ อันนี้คือยอดที่รับเงินนะครับ ยอด 2,000 บาทนะครับเงินทอนก็จะเป็น 482 บาทนะครับ เมื่อเรียบร้อยก็กดชำระเงินได้เลยครับ เมื่อชำระเงินเสร็จสถานะก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ มายังหน้าของโต๊ะที่1นะครับ ก็เป็นการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ กลับไปยังที่โต๊ะนะครับ โต๊ะเคลียร์แล้วครับก็กลายเป็นว่างทุกโต๊ะแล้วครับตอนนี้ ครับกระบวนการ สั่งบุฟเฟ่ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ